ไตร่ตรองมองชีวิตอาทิตย์นี้ค่ะพี่แอ๊ะ
ค่ะ
หัวข้อเราอาจจะยาวนิดนึง เพราะเราพูดถึงคำว่าความบริสุทธิ์ในความคิด
ค่ะ อ่อน
คำพูดที่
อ่อนหวาน
อ่อนหวาน แล้วก็การกระทำที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นการยกระดับ ต้องเรียกได้ว่าความคิดเป็นเมล็ดค่ะ
อืม
เพราะว่าก่อนที่จะออกมาเป็นคำพูด ก่อนที่จะออกมาเป็นการกระทำ มันก็คือสิ่งที่เราคิดก่อน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยหากเราต้องการที่จะเห็นผลของคำพูดของการกระทำ
อืม
ง่ายสุดคือต้องเริ่มต้นจากใส่ใจจากเรื่องของความคิดนะ
อืม
ฟังคำว่าบริสุทธิ์แล้วพี่แอ๊คิดถึงคำว่าอะไรบ้าง
อืม อันแรกที่คิดคือ จริงใจ
อืมจริงใจค่ะเรียกว่าบริสุทธิ์เนี่ยมันคือพอมันมันดูมันมีหลายๆอันอาจจะเรียว
อืม อืม
จริงใจจริงแท้
ค่ะ
แล้วก็เออชอบอีกคำหนึ่งคำว่า authentic อะค่ะ
อืม
มันดูเหมือนมันเป็นของแท้อะมันไม่มีอะไรเจือปนเออยังชอบอีกหนึ่งคำนะบริสุทธิ์มันอาจจะหมายถึงว่าเออฉันไม่ได้เจือปนสิ่งไหน
อืมค่ะ อืมๆ อืม
ฉันใสสะอาด
อืม
อ่ะคำนี้ก็ได้ด้วยนะคะ
สะอาด อืม
มีความสะอาดมีความใส
ค่ะ
ไม่มีอะไรปนอยู่ในนั้น
อืม
เป็นของจริงเป็นของแท้หรือว่าจริงใจ
อืม อืม อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเราเราให้นิยามคำว่าบริสุทธิ์ตรงนี้ได้อะมันก็จะง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
ง่ายขึ้นที่เราจะคิดเนาะว่าอ่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้ความคิดที่บริสุทธิ์ของฉันเนี่ยมันควรต้องเป็นยังไง
อืม
ความคิดที่พี่แอฟพูดถึงจริงใจก็คือ
ถ้าเรา เอ่อ อาจจะอยากคุยกับใครเรื่องอะไร อย่างเงี้ย มัน มันอาจจะไม่ต้องมี มี อะไรเรียกว่า มันเหมือนเราพูดได้ตรง ๆ ไม่ต้องแบบว่าอ้อมค้อม ไม่ต้องรู้สึกว่าปกปิดอะไรบางอย่าง หรือว่าแอบแฝง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยพูดได้ตรงๆก็ไม่ได้แปลว่าขวานผ่าซากถูกไหมคะ
อืมค่ะ
เราอ่ะเนาะเวลาพูดอะไรนี่มันต้องมีนิยามเนาะไม่ได้หมายถึงคำว่าขวานผ่าซากคือว่าไม่ได้สนใจความรู้สึกของคนอื่น
ใช่ๆๆ ค่ะ อืม
แต่อย่างน้อยๆก็คือฉันจริงใจที่ฉันจะบอกความรู้สึกของตัวเอง
อา ใช่
ไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวง
อืม
อ่าหรืออีกอันนึงมันอาจจะเหมือนกับคนที่บอกโอ้ไม่มี hidden agenda
อืมค่ะ
ไม่ได้มีแบบว่าพูดสิ่งนี้เพื่อที่จะคาดหวังอะไรอย่างอื่น
อื ม ๆ ๆ
เนาะหมายถึงแรงจูงใจของการของการพูดหรือการสื่อสารของเรานั้นน่ะมันเป็นไปในความบริสุทธิ์ใจนั้น
ค่ะ
แปลว่าอาจจะหมายถึงบริสุทธิ์ใจด้วยถูกไหมคะ
ใช่ ๆ
นะดังนั้นมันก็เลยเป็นเป็นความคิดที่มันบริสุทธิ์ของยันพูดถึงการไม่ปนเปื้อน
อืม
แล้วก็จริง
อืม
อืมไม่ปนเปื้อนเนี่ยมันหมายถึงแบบเราไม่ได้เอามันก็คล้ายๆกันนะคือเราไม่ได้เอาอะไรอย่างอื่นๆปนเข้ามาในความคิดอะค่ะ
อืม
คือเราไม่ได้เอาไอ้เรื่องราวอคติหรืออะไรบางอย่าง อาจจะแม้กระทั่งเรื่องราวจากอดีตด้วยซ้ำเข้ามาปนกับ กับความคิดเนาะ อันนี้เพิ่งยิ่งเกี่ยวกับการมองเห็นคนอื่นหรือการมองดูคนอื่น
อืมอืม ค่ะ
กับเรื่องราวของการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เพราะบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้เห็นเขาอย่างที่เขาเป็นณเวลานี้
อืม
แต่ฉันถูกปนไปด้วย อดีต
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นความทรงจำที่มันไม่ดีอะไรบางอย่าง
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมันถึงพูดถึงคำว่าความบริสุทธิ์ในความคิดก็เลยว่ามันเลยกลายเป็นว่าเออฉันเห็นเขาในสิ่งที่เขาเป็นหรือแม้กระทั่ง ถ้าฉันจะบอกกับตัวเองว่าขอให้ฉันได้เห็นสิ่งไหนที่มันดีงามในตัวเขาด้วย
อืมค่ะ
อันนี้คือความคิด
อืมอืมอืม
พอออกมาเป็นคำพูดที่อ่อนหวานล่ะคะ มันยังหมายถึงต้องใช้ค้าขาอะไรอย่างนี้ไหม หรือต้องแบบ
คือแอว่ามัน มันก็สะท้อนออกมาแหละถ้าเราถ้าเรามีอย่างที่เมื่อกี้พี่แยมพูดอะความบริสุทธิ์ข้างในอะเราเราจริงใจเราไม่มีอะไรแอบแฝงคำพูดมันออกมามันก็จะดู
อืม อืม
ดูอ่อนโยนดูไม่ทำร้ายดู
อืม
เรียกว่าอะไรอะ ทำให้เขารู้สึกไปในทางที่เป็นบวกมากกว่า
อืม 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 เป็นว่าไอ้สวีทหรืออ่อนหวานเนี่ย มีนิยามหนึ่งค่ะ ที่เราได้เรียนรู้มาคือการไปอยู่เหนือความทุกข์
อืม
มันหมายถึงว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้น ความทุกข์ ความขมขื่นใจ ความรู้สึกไม่ดี สิ่งเหล่านี้มันไม่มาแตะสัมผัส ความรู้สึกของฉัน ฉันเลยยังสามารถที่จะคงความอ่อนหวานได้
อืม
เพราะฉะนั้นชอบเวลาที่แบบว่าคิดถึงอะไรบางอย่างที่สวีทเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องพูดจาเพราะนะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพูดจาไม่ดีเนาะ แต่มันหมายถึงอาจจะเหมือนเด็กเล็กๆ
อืม
หรือแม้กระทั่ง
อืม
ผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ คนแก่ที่แบบมีแววตาที่ใสแจ๋วอะ
อืม
อย่างนั้นนะรู้สึกโอ้แบบสวีทมาก
ใช่หรืออาจจะ อืม
หรือแม้กระทั่งอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึก สบายใจ
อืม
ดังนั้นในคำพูดที่มันอ่อนหวานเนี่ย มันก็ต้องหมายถึงวาจาที่มันนุ่มนวล
ค่ะ
อ่อนโยน วาจาที่มันอาจจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่มัน ยกระดับ
ค่ะ
ความรู้สึก หรือว่าปลอบประโลมหัวใจ
อืม
หรือแม้กระทั่งคำพูดที่มัน ให้กำลังใจค่ะ
ค่ะ อืม
แม้กระทั่งอาจจะเป็นคำแนะนำของการแก้ไข
อืม
แต่ก็ยังพูดอย่างอ่อนหวานได้นะคะ
ค่ะ
หมายถึงเราไม่ได้พูดจนทำให้คนที่ฟังเราเขารู้สึกว่า ฉันไม่มีค่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่ว่าเออมันทำให้เขาได้เห็นว่าดูดูซิเนี่ย เธอยังแบบมันอีกนิดเดียวเองนะที่อาจจะต้องแก้ไขอ่ะ
อืมอืม
มันยังมันมันสวีทในแง่นั้น
ค่ะ
แล้ว action ที่เป็นการยกระดับล่ะคะ
ถ้าเรามีความคิดที่บริสุทธิ์ action เหรอก็น่าจะ ไม่เป็นไปในทางที่ ทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลัง บีบบังคับหรือคาดหวัง
อืม
มันเป็นในไปในโทนของแบบการการแนะนำ
แต่ว่าอันนึงเนี่ยถ้ามันจะเป็นการ เอ่อยกระดับเนี่ยค่ะคือจริงๆเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า elevated
อืม
บางทีเราแปลว่าสูงส่งแต่ว่ามันนึกไม่ออกเนาะมันต้องหมายถึงการการกระทำอะไรบางอันที่มันช่วย
อืม
ทำให้คนได้รู้สึกดีขึ้น
อืม
อาจจะเป็นการกระทำที่เราทำและทำให้เขารู้สึกดีขึ้นกับตัวเขาเอง
แล้วเขามีแรมีกำลังใจท
อ่าฮะ
ี่ จะทำสิ่งดีๆ
ใช
เป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
่ อ่าหรือแม้กระทั่งแบบเราอาจจะบอกโอ้อันนี้เราเมตตาเราก็เลยให้
อืม
แต่ว่าการให้ของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นการให้เพราะว่าเธอต่ำกว่าฉัน
อืมอืม
<coughs> ไม่ได้เป็นการให้แบบที่ฉันรู้สึกว่าเธอกำลังร้องขอแล้วฉันก็เลยให้
ค่ะ
แต่ว่ามันมันต้องเป็นการกระทำแบบที่ทำให้เขายังยังคงเก็บ
อืม
รักษาศักดิ์ศรีของตัวเขาเองได้อะจากการแบ่งปันนั้นของเราอะค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วมันต้องเป็นการกระทำอะไรบางอันที่มันต้องต้องมีการแสดงออกซึ่งคุณสมบัติที่ดีงามในนั้น
อืม
แล้วมันอาจจะเป็นการกระทำธรรมดาธรรมดาก็ได้นะคะ
ค่ะ
เช่นเราอาจจะยื่นของให้ใครคนหนึ่งแต่เรายื่นให้เขาด้วยความรัก
อืม อืม
กับแค่ยื่นตามหน้าที่
อืม
ซึ่งมันมันมันแปลว่าเราสามารถที่จะคือถ้าข้างในเราบริสุทธิ์อะเนาะ มันหมายถึงเราไม่ได้มีอะไรเจือปนเราสะอาดเนี่ยแม้กระทั่งการกระทำที่ออกมามันก็จะสวยงาม
อืม อืม หมายถึงแค่การกระทำธรรมดา
<coughs>
มันก็สามารถรู้สึกว่ามันเป็นการยกระดับ
ใช่ ใช่
ได้ด้วยอืม
อืมเหมือนแบบโอ้พี่แอ๊ะหยิบปากกาให้หน่อย
อืม
หรือไม่พี่แอ๊ะก็ยื่นปากกาให้ แล้วก็ไม่ได้ยื่นปากกาให้แบบอ่ะเอาไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนฉัน
อืมค่ะ
เอ้ยฉันยุ่งอ่ะเธอมาเรียกอะไรฉันตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นยื่นปากกาให้ด้วยความรู้สึกว่าเออเนี่ยเออนี่อยู่ตรงนี้นะเนี่ยฉันแบบ
อืมอืม อืม
หยิบให้เธอแบบด้วยความยินดีเต็มใจอ่ะ
อืมค่ะ
แล้วจริงๆมันก็เป็นเรื่องละเอียดมากเนาะเพราะว่าต้องใช้คำว่าจิตใจของคนเราเนี่ยมันละเอียดอ่อนที่จะรับรู้กระแสจิตเหล่านี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
บางทีเราก็รับรู้ได้ว่าใครบางคนเขา
อืม
พูดหรือเขาทำอะไรบางอย่างเนี่ยด้วยความรู้สึกที่เป็นบวกหรือเป็นลบด้วยนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นเรื่องราวแบบนี้มันก็หมายถึงความรู้สึกหรือความคิดที่มันมีความเป็นบวกอยู่ในนั้นนะคะ
อืมอืมค่ะ
มันไม่ได้รู้สึกรำคาญมันไม่ได้รู้สึก
อืม
เบื่อหน่ายไม่ได้รู้สึกแย่แต่ว่ามันมาจาก
อืม
ความรู้สึกดีจากข้างในของตัวเขา ซึ่งมันก็มาดีดีเพราะว่าฉันมีความบริสุทธิ์ใจอยู่ข้างใน
อืม อืมฟังฟังแล้วรู้สึกว่า
ดังนั้นเนี่ย
การกระทำทุกวันอ่ะแค่เราใส่ใจกับความคิด
<coughs> อืม
ให้มันให้มันดีงามให้มันบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น
อืมอืม อืมอืม
ทุกอย่างมันก็จะดีตามมาโดยอัตโนมัติเลยเนาะมันมันทำให้รู้สึกว่า
อืม
แค่นิดเดียวเองเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนหลายๆอย่าง
อืม อืม
ทำให้บรรยากาศดีขึ้นทำให้คนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยเขารู้สึกดีขึ้นได้เลยเนาะ
ใช่
แม้กระทั่งการกระทำธรรมดา
แม่อืม ใช่ค่ะเมื่อตะกี้เอ็มคุยกับพี่คนหนึ่งเขาก็อาวุโสแล้วอะเนาะเขาก็ต้องเดินเราก็ต้องใช้ไม้เท้า เขาก็บอกว่าเนี่ย เขาอะตอนเนี้ยเขาสบายใจมากเลย คือเขาแบบตัดสินใจแล้วว่าถ้าเขาอยากจะมาเนี่ยหมายถึงว่าพอดีเขาจะมาร่วมกิจกรรมกับเราเขาบอกเออเขาก็จะนั่งแท็กซี่มาเองเขาก็จะไม่คิดว่าเขาจะต้องมากับคนอื่นและเพราะว่าบางทีบางคนมาก็รีบๆกลับ
อืม อืม
แล้วบอกเออบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเร่งเนาะตอนนี้ใครจะบอกเขาว่าเดินไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเออเขาก็จะวางไปเขาก็จะเดินในจังหวะของเขาเอง เพราะเขารู้สึกว่ามันมันเหมือนกับเขาเขาต้องรับรู้อะว่าเขากำลังไปในช่วงเวลาไหนคือถ้าคืออาวุโสไปแล้วอะพี่แอ๊ดแล้วพอคนก็ว่าเออรีบมาเนาะแล้วเราอีกหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เหมือนจิตใจมัน
อืม ค่ะ
มันชักไม่สงบอะ แล้วเขาบอกเออบางทีมันก็พลาดบางทีมันก็ล้มมันก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะคือบางทีพอเราเรานิ่งเราสงบเนาะการกระทำที่ออกมาต่อให้เดินฉันก็อาจจะเดินอย่างสบายใจฉันเดินในจังหวะของฉัน
อืม
ฉันก็รีบไปแหละฉันไม่รีบคนอื่นรีบเธอไปก่อนนะฉันไม่ว่าอะไรฉันไม่รีบฉันไม่จำเป็นต้องแบบว่าพยายามจะเดินแซงแข่งกับเธอ
อืม อืม
แล้วมันก็จะใช้ชีวิตที่แบบทุกย่างก้าวมัน
อืม
มันมีความหมายเนาะ หรือว่าแม้กระทั่งทุกปฏิสัมพันธ์ล่ะค่ะ
อืม
เพราะเราไม่ได้คาดหวังว่าฉันต้องได้อะไรจากผู้คนข้างหน้า ดังนั้นเนี่ยคำพูดของฉันก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปพยายาม เอาใจใช่ไหมหรือการกระทำฉันก็คือสามารถที่จะแสดงออกซึ่งความเป็นตัวของฉันเองในด้านที่ดีงามได้
ค่ะ ใช่ อืมอืมอืม
ก็ เป็น ความบริสุทธิ์ในความคิดเนาะ
อ่อนหวานในคำพูด
ค่ะ แล้วก็เป็นการกระทำที่ยกระดับค่ะ ยังไม่ต้องกังวลว่าฉันจะไปยกระดับคนอื่นไหม อย่างน้อยฉันยกระดับ จิตสำนึกหรือจิตใจของตัวฉันเอง ขอให้มีความสุขค่ะ